อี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 อะไรเงี้ยแต่ว่าเนื่องจากที่พอมีเรื่องนี้ทุกคนลงมติกันแล้วว่าชอบแมวมากสุดใช่การใบ้คันนี้เราจะใช้คําว่าเมียวโอเคอย่างเช่นถ้าลอยกระทงก็เมียวเมียวเมียวเมวเมียวอ่าโอเคครับอ่ากติกาเป็นแบบนี้อ่ะก็คือเราจะมีบทยี่ด20เพลงใช่ไหมครับสองคนนี้จะต้องสลับกันใบ้สลับกันตอบก็คนละสิบโอเค ไม่ได้แข่งกันแต่ว่าให้ช่วยกันจะต้องตอบให้ถูกนี่16เพลงขึ้นไปแต่รับรองว่าเป็นเพลงดังเพลงดังต้องตอบให้ถูกชื่อเพลงและชื่อศิลปินโอเคอ่ะเก่งได้แล้วเป็นเมี้ยวมี่าเชนเปล่าต้องเลหรอเหรอเอเว่าเหาวเหรอเหรีเหอเหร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 เหรอเหรอเนร่เราเหรอเหรเเรเหรอเันรรออวอเเอเอเอรรเหเห เดี๋ยวต้องลองดูน้องสองคนว่าจะงงไม่งงได้ครับใครจะเป็นคนป้ายก่อนถ้าโอมแล้วกันโอเคเอาล่ะที่ว่าตอนนี้ยเลิงก์เริ่มรู้แล้วเริ่มรู้แล้วว่าพูดก่อนได้เปรียบใช่ใช่ใช่คุณยูนี่นเล้งนะอย่าังรับลิงก์ตอบให้ได้ทั้งอ่าชื่อเพลงแล้วก็ชื่อศิลปินนะฮะอ่ะมี๊เอาเขามี๊เขาเปียวเขาเปียวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเมียวขาเมียวเราเพี้ยนทำไงอ่ะก็เขาจะตอบไปได้

ปวดปวดปวดสงครามปวดสงครามมาันทีปวดสงครามมารักันทีอ๋อเรไรปวดสงครามมาลักันทีโอ้งสิอคุครัอันนี้น่าจะรู้จักแล้วเมีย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 วเะมเขียเีย

ได้ทัหมดห้าเพลงห้าเพลงฟังสิบเอ็ดเพลงนะโอ๋อะไรนะฟังสิบเอ็ดเพลงอ่ะเดี๋ยวเราเอาลิสต์เพลงที่เหลือสิบเดเพลงแต่เราต้องมาร้องอยู่ดีเป็นฝาเขาอย่างเดียวไม่ได้เล่นมั่นใจในการเมี้ยยังไงยากนะเนี่ยแต่ละเพลงเนี่ยคือคือไม่รู้จักหรือว่าฟังไม่รู้เรื่องเขาไม่รู้เรื่องแต่ว่าบางอันฟังรู้เรื่องไปไปเรียนร้องเพลงกูเลยเนีย พร้อมนะถ้าพร้อมแล้วไปเมียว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 ซุ่มไอ้แอสแบบนี้เมียวเมียวเมียวอ้าวเมื่อกี้เลยเมียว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 เมมียวเมมียวเมมียว เราไม่ได้เราไม่ได้มาเมียวเมียวเมียวมาเมียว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 เ้มลวไอสัตว์มมเลยอ่ะะเมียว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  เมียวเหมียวหมียวเมียวเมียวมียว่ากันี่ไม่ได้หรอคินแพรถูกด้วยไนีไม่ต้ลยไปี่ไม่ยแว

ได้ไหมได้ไหมโปเตโต้จะรักเธอไปทุกวันอะไรสักอย่างูโปเตโต้ถูกฮะเอาบริสันต์ะให้ลองไม่ลองม่ลองมิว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  อันนี้มาแ้นี่ยนต้อันนี้ต้่วไมออกอีแเบียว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 อันนี้จะเป็นเบียวเบียว้องแบบเลือดจิงเลยอะเดี๋ยว่โอ้โหไม่รู้จักชือแล้วเดี๋ยวจะมองตาอคเ่ยวจไม่รู้จักชื่อจำชื่อไม่ได้ไม่รู้จักชื่อโอเคปารายออสาจออนเ้ย ว่าไม่ธรรมดาเราอะไม่ธรรมดาอะไเก่งนเก่งเนียขนาดแบบนี้มวทกขัอเลยอ้ไปทั้งหมดหาเพลง่กันเกากันมันจะมืนยากจริงมันยากแค่เนี้ยม้วมันก็แบบม่กีเห็นพยายามจะเทียบแหละเนี้ยไหนมีมัดด้วยอะไม่นี้มัดมล้มันหลมันหลุดไปนิดนึงมหลุดไปนิดนึงอันนี้อยากให้เลองนะคะ ยากจริงๆแคถามว่าแบบสงสัยว่าดูเพื่อนข้างๆได้เหครับผมลองเล่นมันัน่จริงเดียวที่น่าจะยากที่สุดตั้งแต่ที่เราเคยเล่นมาเลยเนาะน่จะสุดกสุดการหาหรือว่ารอบต่อไปไงจะเป็นเรื่องอะไรตะหาคำยากอะไรไหเอาจริงๆถ้ารอบเนี้ยแฟนๆต่ว่าพักซอจุนอะน้องๆก็ต้องรองคำว่าอบอป้าเนี่ยเอออบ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 อออ่เอออันยากอ่ อบอะอบยากนะอบถ้อาอบน่าจะตอบไม่ได้ไม่ได้กันเลยอะครับอะ<เ>งั้นโชคดีที่แฟนๆตอบเป็นกูสมานะโอเคครับทีมงครับกิจกรรมต่อไปเดี๋ยวเรา